สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ลูกใหญ่มากเลย ของเราที่อยู่ข้างๆนี่ก็น่าจะอย่างนี้นะ
เฮ้ยมือจะโดน
ก็เปิดไฟ
ก็เลยอันนี้ก็ใหญ่นะ
นั่นแหละของเราอยู่ตรงนี้น่าจะใหญ่
ใส่อันนั้นก็ เราใส่ปุ๋ยดีๆแล้วเป็นลูก
เนี่ยของเราไม่เป็นเหมือนกันนะ
รอบเย็นเริ่มค่ำ ใครปอกแตงโมแซ่บ มืดครับมืด ไลฟ์
เดี๋ยวนี่วะนั่นน่ะ
อยู่รอบนอกไลฟ์สดนะ ไม่ใจนะ
มาจากสี่แยกอยู่แล้ว
ไปมันนี่มา ป้า เจ้า
โอ้ท่านก็ยายสมอนอยู่ ยายสมอนมันนอนนั้นยาวย่างมาแต่บ้านหัวน้ำเพียง
เออแม่นะลุง นางมาต้องมีรถ
เสื้อไปไหนไปรับแกมา
โทรบอกว่าเดิน
ให้แกออกกำลังกาย
เอาเลย โอ้เป็นการออกกำลังกายคอนเทนต์ออกกำลังกาย
บอกว่า เสือรับใจหน่อยเสือบอกว่าได้เลยออกกำลังกาย ว่ามันหนาวด้วย
เอาน้ำมา
น้ำ
ใส่ตรงกลาง
เพื่อน
ตรงกลางเอาก่อนหมักไว้ก่อน เดี๋ยวลูกไก่มัน
เราหมักก่อนเหรอ
ดู
อ๋อสูตร
หมักหน้า ถ้าใครอยากขาวให้ใช้ตัวนี้
ปูนจะนิ่ม
จะทำปูนนิ่ม
ถ้าใครอยากขาวให้ใช้ตัวนี้
เวลานั้นเอาปูนไปพอกหน้าแล้วก็หมักไว้
ใช่ มันจะทำให้ขาวเลย เออ
หน้าเด้งเลยบ่
เออ
สนใจเหมือนกันนะหน้าเด้ง ลบรอยลบรอย
แล้ว มันยิ่งกัดเลย
ไม่ลบรอยเหี่ยวย่นด้วยไหม
มันกัดเลยแหละเออ
กัดแล้วขาวอ่ะ
กัดแล้วขาวเลย
จะได้โบกบ้าง
ใช่ไหมช่างใหญ่
กับยาก
ช่างใหญ่
จะได้โบก
มันกัดแล้วหน้ามันนี้ใช่ไหม
พอยัง
มันลอกผิวดำออกไหม
หน้านุ่มเลย
พอยังอ่ะ
ยังมันยิงดาปะเน่เรามันโผล่ เออ
มันยังไม่
เดี๋ยวเตี้ยนะเจียง
ต้องอีก
เจียงตึกนะตึกอ่ะเจียง
พอ
อะไร
ต้องให้เปลือกมัน
พอพอ
อะไรสิ
เดี๋ยวค่อยเติม
อยู่ครูโมอยู่ครูโมดะทุก เดี๋ยวเตรียมบะ บดเจริญ
ช่างใหญ่
โอ้ทำไมกล้วยใหญ่โอ้กล้วยใหญ่จัง
ว้าว
ลุง
ยายโอ้ยยายจอกค่ะโอ้โหหนอ
ใหญ่ยาวเลย
ยายโอ้ยจะส่งใส่
ฮะ มีอะไรบ่ เจ้ามีอะไรบ่
เฮ้ยเสื้ออยู่มาโฮมุ้ยรุ่นอยู่ประตูโฮมุ้ยรุ่น ป้าไทยบ้านปิดน้ำไม่แน่
ไม่ซื้อ อยู่200ไม่ซื้อ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
260ไง
โอ้โห
260 สมัยนั้นที่เป็นข่าวอะ
300 300ก็มี
โอ้โห
ที่มันตั้ง
ไม่ยา ทางขยะเด็กน้อย
อะไร
โอ้ค่อยแซวห้องน้ำเขาลืมเทน้ำลงแล้วค่อยทำร้าน
เขากลัว
โอ้โหกล้วยใหญ่มากเลยค่ะนี่กล้วยใหญ่
ค่อยเอาไปล้างค่อยลืมแล้วก็เทน้ำ
กล้วยใหญ่มากเลยค่ะ
ก็ละคัดเติมน้ำ
พี่บาง มุมนู้นน่ะ ยาวเท่าไหร่
อะไรมา FC
อันนี้ก็หมูที่เพื่อนส่งไว้
ฝากมา FC ฝากมา
อ๋อปลาหมึกแห้ง
โอ้โหปลาหมึกโอ้โห
ไม่ เนื้อหมู
อ้าวเหรอ
โอ้โหอะไรโอ้โหย่า
หมูยังคืองามเนี่ยป้าหมูยังงามเนี่ย
เต็ม ไหนไหนไหน
แต่ยังมาเสียเสื้อสู้กันล่ำเด้อ
อุ้ยย่า
โอ้
นะ
ไปในบริษัท
ทำไมปลาทูเต็มเลย
ซักกระยาแล้วก็มีเพื่อมันดำมื้อนี้
ราคามันเลย
กินคนละครึ่งแล้ว
โอ้
ตายอยู่ใส่บัตรเนาะ
หากล้วยหมดอ่ะไม่ยังระบาดนี่ไม่ยังมากนี่
หมดเกลี้ยงแล้ว
ข้าวแรกน้ำกล้วยเกือบพุ่ง
เอาอยู่ว่างแล้วกล้วย
เอาอยู่ว่าง
กล้วยเบิดแล้ว
เอาอยู่บ่ เอาลูก ปลาดวงเหรอ
จ้ะของนั่นน่ะของเปรี้ยวเอามา
ดวงใส่อยู่ใส่ดวงดวงอยู่ใส่
ฮะ
ดวงอยู่ใส่
อยู่คลิป
โอ้ยอยู่ขีบมาสั่นละ โอ้ยดวงอยู่ขีบกล้วยนี่
ฮะ ไม่เอามา
กระเดาแต่ถ้าภาษาสุรินทร์เขาเรียกว่า
ร้อน
ร้อนร้อนจริงๆนะจ๊ะ
กระเดาเขาเรียกร้อน
โอ้ มือทุกคนจัก
นั่นมืดรู้จักด้วย
อ้าวก็เมียเขาเป็นคน แม่ครัวเย็นนี้นะฮะ
ปนปลาทูเนี่ยเขาใส่ปลาร้าไหม
ตำน้ำพริกนะฮะกินผักลวกกระเดา
ใส่ เมนูเย็นนี้อ่ะ
อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวไปกินด้วยกัน
อืมเดี๋ยวไปกิน
จ้า
แซ่บๆที่ครัวกลาง
ด้วยกัน
จ้าโอ
แมน
จ้าตามนั้นบ๊ายบาย
เคตามนั้นไป ลุย
มันไม่กินหรอกกินเลยก็ได้กินไป ขอให้กินทั้งสองนะ
รับเจ้าเลย
เดี๋ยวตัก
เอาไปเลย
ใส่หินแล้วป่ะนะ
ยังไม่ได้ทันอะไรเลยเพิ่งมานะ
เดี๋ยวไป คนไปหน้าเดียวเลยคนไปเดียว
ฮะ
คนไปต่อให้เสร็จแล้วกลับมา เดี๋ยวไปคนก็แป๊บก็แป๊บนะด่านแรมนะครับ แม่ตื่นเช้ามาทำไมตอนนี้แต่สาวอยู่เช้าไม่ให้แต่อ๋อก็ฟังอยู่ครับ
เออแม่น
รับไปเลยครับคุณแม่
ไป
มาดูช่วยดูทำงานผสมกันนะ
ตอนนี้ช่างใหญ่ลุยเอง
ไปอยู่ตรงนี้โอ้ยทำไมทำแรงจังอะเสือ
<laughs>
ขาเลย
เสือช่างใหญ่บอกว่าอย่าทำแรงนะ เออค่อยๆทำนะ อ่ะนะ
น้ำมาน้ำมาอาบน้ำอาบน้ำ
น้ำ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 
เปิดเพลงฟัง
นะ
นี่ตุ๊กนี้นะเทเลย
ก็เป็นตามวน
เทดูมันเสร็จน้ำแห้งเลยอาบน้ำ
อาบน้ำเหรอคะ
อาบน้ำ
อืม ช่างใหญ่ ลงมือผสมเองเลยค่ะ โอ้ดูนะดูนะดูนะโอ้โหกล้ามเป็นมัดมัด
โอ้โหเหนียวตึ๊บเลยอ่ะ
เออระบบนี่เหรอเจ้า อืม เสือปิดประตูบ้านเลยบ่ ปิดประตูบ้านยัง เสือเราแต่กระบอกทะเบียนไปเนี่ยสิ
เสือยังไม่ได้ไปนะ
เบอร์กุญแจอยู่ประดานี่
เออเต๋อปุ๊เต๋อ
ป้าดาไปทางไหน
มองเต๋อเสือเต๋อ เสือมันผสมปูน
ป้าดาไปไหนไม่ค่อยเปิดไฟ
เอายิงใส่
เออ
ยิงใส่
เออ โอ้ย จะได้จ่อ จะได้อย่างแก เจ้าจะได้ไม่ได้อย่างแกเจ้า
เอายิงใส่
ออกพลัง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คงจะ ทำให้เสร็จวันนี้เนาะ